YouTube Channel รุงชัยหัวใจกเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรทำกรเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจนราคาซื้อขายในแต่ละวันมีขึ้นมีลงราคาซื้อขายในตลาดกลางอาจสูงหรือต่ำกว่าราคาหน้าสวนและท้องตลาดทั่วไป ตามสาเหตุและปัจจัยที่เกี่ยวข้องตามแต่ละพื้นที่สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่23มิถุนายน2565ราคาขายส่งผักกาดขาวหรือลุยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด12บาทต่อกิโลกร,รมัมวันนี้สูงสุด13บาทต่อกิโลกร,รมัมราคาปรับขึ้น1บาทราคาขายส่งผักกาดแก้วจากตลาดกลาง เมื uhm. ่อวานสูงสุด70บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง20บาทราคาขายส่งผักกาดส้อยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักกาดหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัม วันนี ata, ram, e ้ส well ูงส e ุด35บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น5บาทราคาขายส่งกวางตุ้งดอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น4บาทราคาขายส่งกวางตุ้งใบจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น2บาท ราคาขายส่งยอดคณะจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งต้นคณะจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลงสองบาทราคาขายส่งกลมปลีเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด16บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด15บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง1บาท ราคาขายส่งกละลำปลีขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด28บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด28บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกละลำปลีม่วงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกละลำหัวใจจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด14บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น4บาท ราคาขายส่งกระลำดอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักกาดเขียวปลีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักบุ้งจีนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักบุ้งไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักบุ้งนาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งถั่วฝักยาวจากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด45บาท euh. ต Maya, ่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง5บาทราคาขายส่งถั่วพูจากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งถั่วลันเตาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด80บาทตอ่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทตอ่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งถั่วลันตาหวานจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทตอ่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งถั่วงอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อ <instr> กิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งบวบหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น6บาทราคาขายส่งบวบเหลี่ยมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งบวบงูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด28บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น2บาทราคาขายส่งแตงกวาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น2บาท ราคาขายส่งแตงร้านจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด22บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งแตงไทยอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งแตงโมอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะราคีนกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง4บาทราคาขายส่งมะนาจีนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด26บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งฟ้าเขียวอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด14บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง2บาทราคาขายส่งฟ้าเขียวแก่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักขี้ไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด140บาทต่อกิโลกร,รัมราคาปรับขึ้น40บาทราคาขายส่งรากผักชีจากตลาดกลาง่นวันสูงสุด120บาทต่อกิโลกร,รมัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกร,รัมราคาปรับลดลง20บาท ราคาขายส่งผักชีลาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักชีฝรัง่งจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง4บาทราคาขายส่งขึ้นช่ายจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทตอ change, ่นนทตอกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งต้นกระเทียมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด110บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด110บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งขิงซอยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งขิงอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาไขยส่งขิงแก่จากตลาดกลางเมืม่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาไขยส่งคาอ่อนจากตลาดกลางเมืม่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งคาแก่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งต้นตะไครจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาไขายส่งกระชายซอยจากตลาดกลางเมืม่อวานสูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด35บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาไขายส่งกระชายหัวจากถถตลาดกลางเมืม่อวานสูงสุด30บาทตาาา่อกิโลกรัมวันนี้สูงส,สุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาไขยส่งมะนาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด2บาท50สตางค์ต่อลูกวันนี้สูงสุด2บาท50สตางค์ต่อลูกราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งลูกมะกรูดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งหอมแดงไม่ตัดจุกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งหอมแดงตัดจุกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งหอมหัวใหญ่ไทยจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด27บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด27บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกระเทียมไทยมัดจุกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุดเกบาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกระเทียมไทยแกะกลีบจากตลาดกลางเมืม่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกขี้หนูสวนหอมจากตลาดกลางเมืม่อวานสูงสุด190บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุดร8 0บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บาทราคาขายส่งพริกมันสดดำจากตลาดกลางเมืม่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บาทราคาขายส่งพริกกะเหลียงจากตลาดกลางเมืม่อวานสูงสุด150บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด150บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกกินดาแดงจากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกกินดาเขียวจากตลาดกลางน่ำวันสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บาทราคาขายส่งพริกซปเปอร์ฮอตเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกซุปรฮอตแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด140บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด140บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกยำเขียวจากตลาดกลาง เ <Es> มื่อวันสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกยำแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกยำขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกชี้ฟ euh ้าเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บาทราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกชี้ฟ้าเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง10บาท ราคาขายส่งพริกยอดสวนเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด75บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด75บาทตอา่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกยอดสวนแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทตอ่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกหยวกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น10บาท ราคาขายส่งพริกหวานเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกหวานแดงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งพริกหวานเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งพริกไทยอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด140บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด140บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งใบสะระแหน่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น20บาท ราคาขายส่งใบมะกรูดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งใบแมงลักจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งใบโหระพาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง5บาทราคาขายส่งใบกะเพราจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง5บาท ราคาขายส่งใบยี่ราจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งต้นหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด110บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น10บาทราคาขายส่งกุยช่ายดอกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งกุยช่ายขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง20บาทราคาขายส่งกุยช่ายเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น10บาทราคาขายส่งดอกหอมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งหัวเชยเท้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งแครอทไทยจากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือเทศทอแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมากเกิือเทศเนื้อจากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด65บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด65บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเกเทศสีดาจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด25บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเกเทศดาชินีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด65บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด65บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเกเทศเชอรี่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด65บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด65บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งม้าเขือไข่เต่าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งม้าเขือพวงไม่เด็ดขั้วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งม้าเขือพวงเด็ดขั้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือม่วงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น4บาทราคาขายส่งมะเขือยาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด28บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด32บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น4บาท ราคาขายส่งมะเขือลิงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเข oui ือเปาะจากตลาดกลางเมื่อวานสูง <ihrem> ส <hn> ุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะเขือลายจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะเขือเหลืองจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด48บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น18บาทราคาขายส่งมะเขือสดิิงจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด26บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น4บาทราคาขายส่งมะเขือม่วงก้านเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด100บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุดร้อยบาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งมะละกอดิบจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด13บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด12บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง1บาทราคาขายส่งมะละกอฮอนแลนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด38บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด32บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง6บาทราคาขายส่งฟักทองสีเมืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงส MM ุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งฟักทองคางโคกใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งลูกน้ำเต้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง4บาท ราคาขายส่งชะอมจากตลาดกลางเมื vida, ่อวานสูงส <c oughs> ุด18บาทต่อกำวันน <lui>? <c oughs> ี้สูงสุด18บาทต่อกำราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งกระเจี๊ยบเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง4บาทราคาขายส่งข้าวโพดฝักอ่อนจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด24บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักกระเฉดมัดใหญ่จากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด250บาทต่อมัดวันนี้สูงสุด250บาทต่อมัดราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งยอดผักกระเฉดมัดเล็กจากตลาดกลางเมื่อวันสูงสุด16บาทต่อมัดวันนี้สูงสุด14บาทต่อมัดราคาปรับลดลง2บาทราคาขายส่งนอไม้ฝรั่งเขียวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด160บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด160บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งนอไม้ไผ่หวานจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งนอไม้ไผ่รั่วจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งนอไม้ไผ่ตรงจากตลาดกลาง เมื่อวันสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักหวานบ้านจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด80บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งผักหวานป่าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด90บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งมะรุมจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด30บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งดอกขจรหรือดอกสลิดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด100บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง20บาทราคาขายส่งใบมัวบกจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด13บาทต่อกรมวันนี้สูงสุด13บาทต่อกรมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งผักแยงจากตลาดกลางเมื <c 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 ่อวานสูงสุด12บาทต่อกำวันนี uh ้สูงส uh ุด10บาทต่อกำราคาปรับลดลง2บาทราคาขายส่งผักแพวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด13บาทต่อกำวันนี้สูงสุด13บาทต่อกำราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งสายบัวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด18บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด20บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับขึ้น2บาท ราคาขายส่งดอกแคจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด50บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งใบชะพลูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด40บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งหัวปลีจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด10บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลง ราคาขายส่งเห็ดฟางจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด60บาทตอ่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดนางฟ้าผู้ฐานจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด140บาทตาา่อกิโลกรัม วันน sure AH ี้สูงสุด140บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดขอนขาวจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด120บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดกระด้างจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด170บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด170บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดหูหนูจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด60บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด60บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงราคาขายส่งเห็ดหอมสดจากตลาดกลางเมื่อวานสูงสุด160บาทต่อกิโลกรัมวันนี้สูงสุด160บาทต่อกิโลกรัมราคาไม่เปลี่ยนแปลงต่อไปเราจะไปดูราคากล้วยชนิดต่างๆจากตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้12บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้25บาทต่อวี ราคาขายส่งกล้วยนำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่จากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้30บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่กําแพงเพชรเบอร์เล็กจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้28บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่กําแพงเพชรเบอร์กลางจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้38บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่กําแพงเพชรเบอร์ใหญ่จากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้50บบาทต่อวี ราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กจากตลาดศรีมุมเมืองวันนี้22บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางจากตลาดศรีมุมเมืองวันนี้32บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่จากตลาดศรีมุมเมืองวันนี้42บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์เล็กจากตลาดศรีมุมเมืองวันนี้ 350บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์กลางจากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้400บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีราคาขายส่งกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่จากตลาดสี่มุมเมืองวันนี้600บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีต่อไปเราจะไปดูราคากล้วยชนิดต่างๆจากตลาดไทยนะครับราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าดิบเบอร์เล็กจากตลาดไทยวันนี้20บาทต่อวี ราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าดิบเบอร์กลางจากตลาดไทยวันนี้25บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยน้ำว้าดิบเบอร์ใหญ่จากตลาดไทยวันน <mel> ี้30บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่เบอร์เล็กจากตลาดไทยวันนี้10บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่เบอร์กลางจากตลาดไทยวันนี้20บาทต่อวีราคาขายส่งกล้วยไข่เบอร์ใหญ่จากตลาดไทยวันนี้35บาทต่อวี ราคาขายส่งกล้วยหอมทองดิบเบอร์เล็กจากตลาดไทยวันนี้200บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีราคาขายส่งกล้วยหอมทองดิบเบอร์กลางจากตลาดไทยวันนี้350บาทต่อเข่งเข่งและ7ดหวีราคาขายส่งกล้วยหอมทองดิบเบอร์ใหญ่จากตลาดไทยวันนี้550บาทต่อเข่งเข่งและ7ดหวีจบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูล จากเว็บไซต์ตลาดกลางสินค้าเกษตรมานาทีนี้ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขอขอขอภัยมานาทีนี้ด้วยนะครับท่านได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกําลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสําหรับคลิปนี้สวัสดีครับ